คนละครึ่งเฟส 5 วิธีลงทะเบียนให้ได้เงิน 800 บาทชัวร์ในเว็บไซต์นะครับ ดูก่อนได้สิทธิ์ก่อน คนละครึ่งเฟส 5 ครับในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการที่คุณจะลงทะเบียนยังไงให้ได้เงิน 800 บาทแบบชัวร์ๆนะครับ โดยลงทะเบียนเนี่ยในคลิปนี้จะสอนการลงทะเบียนในเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับก่อนจะไปนะครับเรามาอธิบายกันก่อนนะครับว่าวันลงทะเบียนเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่อะไรอย่างไรนะครับรายละเอียดเนี่ยสำหรับคนละครึ่งในเฟสที่ 5 ครับมติครม.ได้ออกมาบอกนะครับว่าคนละครึ่งเฟส 5 เนี่ยจะมีวงเงินให้ 800 บาทต่อคนนะครับโดยโครงการจะเริ่ม 1 กันยายนถึง 31 ตุลาคมนะฮะ 1 กันยาถึง 31 ตุลาคมเป็นระยะเวลา 2 เดือนนะครับโดยการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับจะเปิดให้ 26.5 ล้านสิทธิ์โดยจะแบ่งเป็นกลุ่มคนเก่าและก็คนใหม่นั่นเองนะครับคนเก่าเนี่ยคุณต้องกดยืนยันสิทธิ์นะวิธีการกดยืนยันสิทธิ์ผมเคยทำไปแล้วคุณสามารถดูได้หลังวิดีโอนี้นะครับแต่ในคลิปนี้เราจะสอนลงทะเบียนนะครับสำหรับคนใหม่ที่ต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 นี้นะครับโดยการเปิดลงทะเบียนเนี่ยจะเปิดวันที่ 19 สิงหาคมนะครับ 2565 จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะฮะก็คุณสามารถมาลงทะเบียนนะครับตามวิธีในคลิปนี้นะครับก็คือดูให้เข้าใจนะครับแล้ววันที่ 19 สิงหาคม 65 เนี่ย 6 โมงเป็นต้นไปนะครับจะลง 19 20 อะไรก็ได้จนกว่าสิทธิ์จะหมดนะครับ 19 20 21 22 23 24 25 26 29 30 อันนี้ก็ได้ครับลงเมื่อไหร่ก็ได้จนกว่าสิทธิ์จะหมดนะครับลงในช่วงถ้าเกิดว่ากันยาสิทธิ์ยังเหลือก็ยังลงได้ด้วยนะครับ โอเคกันยาตุลาเนี่ยนะครับแต่ข้อสำคัญก็คือ ลงแล้วก็จะต้องอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ให้ทันด้วยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแต่ตรงนี้ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสที่ 5 นะครับเริ่มวันที่ 19 สิงหาคม 65 6 โมงเช้าในคลิปนี้จะสอนในการลงทะเบียนในเว็บไซต์นะครับโดยเงินเนี่ยจะเข้าในวันที่ 1 กันยายน 65 800 นั่นเองนะครับโอเคคนเก่ายืนยันสิทธิ์หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิปไว้ให้นะครับแต่ดูเพื่อความเข้าใจก็ได้นะคนเก่าแต่คนใหม่เนี่ยก็ ต้องดูในคลิปนี้นะครับเพื่อทำตามนะครับ วิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 นะครับอันดับแรกนะครับคือง่ายมากๆเลยนะครับก็คือคุณต้องลงทะเบียนนะครับโดย เข้าที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับนี่คือหน้าตาของเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับ www คนละครึ่ง .com นะครับพิมพ์เข้าไปอย่างนี้เลย www คนละครึ่ง นะครับ .com ก็คือเว็บนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปที่เว็บไซต์ของคุณที่คุณต้องการจะใช้ลงทะเบียนนะครับ คือจะใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือจะใช้มือถือก็ได้นะครับ มือถือของคุณเนี่ยก็เปิด Google Chrome ก็ได้ หรือว่าจะใช้อินเทอร์เน็ตที่มากับเครื่องมือถือของคุณก็ได้นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com เดี๋ยวซูมเข้าไปชัดๆนะครับ เป็นแบบนี้ www คนละครึ่ง .com เว็บตามนี้เลยนะครับ คุณก็ พิมพ์เข้าไปเลยตามนี้ครับ พอพิมพ์เข้าไปเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าจอครับจะพาคุณมาสู่หน้าเว็บไซต์ของคนละครึ่งแบบนี้นั่นเองนะครับ และเขาก็จะบอกรายละเอียดของโครงการนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำครับคือกดอันดับแรกเนี่ยจากโจทย์ดูและดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือก่อนก็ได้ตรงนี้กดปุ๊บเขาจะขึ้นสิทธิ์คงเหลือว่าเหลือเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ ก็กดดูได้ และอันดับที่2ครับสามารถกดลงทะเบียน รับสิทธิ์นะครับ ก็เราจะไปลงทะเบียนกันก็คือกดตรงนี้ กดลงทะเบียนรับสิทธิ์ปุ๊บพอกดปุ๊บเดี๋ยวจะมีอะไรเด้งออกมาก็คือตรงนี้นะครับ พอกดตรงลงทะเบียนรับสิทธิ์1ที ตรงช่องสำหรับประชาชนเนี่ยจะโผล่ขึ้นมา ช่องสำหรับประชาชนเนี่ยจะโผล่ขึ้นมานะครับ ก็จากนั้นเนี่ยให้คุณกดที่ช่องสำหรับประชาชนเดี๋ยวจะเขียนให้ต่างชัดๆหน่อย นะครับ จากนั้นก็ให้กดที่ สำหรับประชาชนช่องนี้นะครับ พอกดสำหรับประชาชนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะพาคุณมาสู่หน้าจอของการลงทะเบียนนะครับ หน้าจอของการลงทะเบียนก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ว่าลงทะเบียนนะครับ โครงการคนละครึ่งนะครับ เงื่อนไขของโครงการหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าจะอ่านก็ได้นะครับ แต่แนะนำนะจริงๆแล้วเนี่ยก็หลักๆ เราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงก็คือห้ามกดเป็นเงินสดนะครับ ก็คือสแกนจ่ายตามปกติของโครงการนี่คือทุกครั้งที่ใช้จ่ายต้องมีเงินคุณครึ่งหนึ่ง รัฐ50 เงินคุณ50นะครับ อันนี้คือวิธีการใช้จ่ายนะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่ใช้จ่ายสำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็ทำง่ายๆนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือเรื่องปกติอยู่แล้ว คุณก็อ่านให้เข้าใจพออ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับของ หน้านี้นะ จากนั้นเนี่ยก็กดข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยอมรับยินยอมนะครับ ตามรายละเอียดข้อตกลงและยินยอมข้างต้น จากนั้นก็กด ยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับ ยืนยันที่เป็นตรงนี้นะ ก็กดยืนยันเข้าไป นะครับ คือง่ายๆครับก็กดยืนยันไปตามนั้นพอกดยืนยันเสร็จหน้าจอจะพาคุณมาสู่หน้านี้นะครับ คือหน้าลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งละ เขาให้คุณกรอกข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คำนำหน้าชื่อนะครับ ก็เลือกไปนะครับ นาย นาง หรือว่านางสาว เลือกคำนำหน้าชื่อของคุณนะครับ ให้ถูกต้อง ตรงนี้เนี่ยจะดูอย่างไรนะครับ คือการกรอกตรงนี้ให้คุณหยิบบัตรประจำตัวประชาชนของคุณขึ้นมานะครับ แล้วดูกรอกให้ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ ต้องกรอกให้ตรงนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณกรอกตรงปุ๊บเนี่ยเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาลิงก์กับทางข้อมูลของทะเบียนราษฎร์นะของพวกเราทุกท่านนะครับ ทุกคนก็คือดังนั้นเนี่ยข้อมูลนี้จะต้องตรงกับบัตรประชาชนของคุณดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่ในบัตรประชาชนของคุณนะครับเป็นนายนางนางสาวคุณก็ใส่ให้ตรงตรงนั้นนะครับ แล้วก็ชื่อภาษาไทยก็ใส่ที่ตรงกับบัตรประชาชนของคุณนะครับกรอกให้ตรงเข้าไปนะครับ พอกรอกชื่อเสร็จจากนั้นเลื่อนลงมากรอกต่อไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็จะมีให้กรอกนามสกุลนะครับ ภาษาไทย แล้วก็ข้อสำคัญคือ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ตรงนี้เนี่ยใส่ให้ถูกต้องด้วยว่าเลขของคุณเป็นเลขอะไรก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับเลขตรงนี้ต้องถูกต้องนะ เพราะว่าถ้ากดกรอกเพี้ยผิดเนี่ยมันจะไปขึ้นของคนอื่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยลงทะเบียนแล้วไม่สำเร็จ ต้องกรอกให้ถูกนะเลขบัตรประจำตัวประชาชนเช็คให้ถูกต้องครับ จากนั้น ก็ตรงนี้เนี่ยคือทีเด็ดเลยนะครับ คนพลาดตรงนี้กันเยอะมากก็คือ ให้คุณกรอก 2 หลักนะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ และก็ 10 หลักเป็นตัวเลขนะครับ เลขอันนี้คือรหัสหลังบัตรประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชนเนี่ยตรงนี้หลายท่านนะครับกรอกผิด โดยนะครับเขาจะมี 2 หลักแรกนะครับ ให้คุณใส่เป็นอักษรภาษาอังกฤษ และก็ 10 หลักเนี่ยเป็นตัวเลข ตรงนี้เนี่ยกรอกให้ถูกด้วย ต้องเป็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับ เพราะบางทีเนี่ยตัว O กับเลข0มันคล้ายกัน คุณต้องใส่ตัว O ไม่ใช่ใส่เลข0นะครับตรงนี้ต้องดูให้ดีๆ หรือว่าต้องใส่เลข0ไม่ต้องใส่ตัว O ดูให้ดีๆนะครับ เพื่อกรอกให้ถูกต้อง ก็คือ 2 หลักแรกเป็นภาษาอังกฤษที่เหลือ 10 หลัก หลังเป็นตัวเลขนั่นเองนะครับกรอกให้ถูก จากนั้นตรงนี้วันเดือนปีเกิดนะครับ เลือกตามที่คุณมีนะในบัตรประชาชน ถ้าเกิดคุณมีวันเดือนปีเกิด หรือมีเฉพาะเดือนและปีเกิด หรือมีเฉพาะปีเกิดเนี่ย ก็ให้เลือกตามส่วนตรงนั้นและกรอกให้ถูกต้อง เช่น ถ้าคุณมีวันเดือนปีเกิดนะครับ ก็กดช่องนี้ จากนั้นก็ให้เลือกปี เกิดปีอะไร เดือนไหน วันไหนครับ เลือกให้ถูกต้อง แค่นี้เองนะฮะ จากนั้นนะครับ ก็ ใส่เบอร์มือถือนะครับ ตรงนี้ เบอร์มือถือเนี่ยข้อสำคัญต้องเป็นเบอร์ที่ของคุณนะครับ เป็นเบอร์ที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบันด้วย เพราะว่าเขาจะส่งรหัส OTP นะครับ OTP คือรหัสยืนยันตัวตนว่าคุณเนี่ยเป็นตัวตนคนนั้นคนจริงนะครับ ก็คือเป็นรหัส one time password เป็นรหัสยืนยันใช้ครั้งเดียว ก็จะส่งมาที่เบอร์มือถือของคุณนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ของคุณ คุณก็ใส่เบอร์ของคุณเข้าไปนะครับ ให้ถูกต้อง พอใส่เบอร์อะไรทุกอย่างเสร็จนะครับ ก็ใส่เข้าไปในช่องนี้นะ กรอกให้ถูกต้องนะครับ พอใส่เสร็จอีเมลนะครับ ก็ถ้ามีเนี่ยแนะนำให้ใส่ไปด้วยก็จะดีมาก แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามี แนะนำใส่ไปดีกว่านะครับ เผื่อเขาจะส่งข้อมูลอะไรต่างๆมาให้คุณนะ แต่สำคัญเนี่ยเบอร์มือถือสำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมใส่เบอร์มือถือด้วยนะฮะ ตรงนี้ เอาเบอร์ที่จะพร้อมที่จะรับ OTP ในทันทีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่เบอร์ที่ไม่พร้อมรับ OTP ในทันทีเนี่ย มันก็จะทำให้คุณสูญเสีย คือบางทีเนี่ยก็ คือมันจะทำให้คุณสมัครแล้วไม่สำเร็จนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเอาเบอร์มือถือของคุณที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ ใส่เข้าไป จากนั้นนะครับพอใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจากนั้นเราก็ ให้เช็คให้เรียบร้อยว่าทุกอย่างที่เรากรอกไปทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตั้งแต่กรอก ใส่นะครับนายนางอะไรต่างๆให้ตรงบัตรประชาชนนะครับ ชื่อ นามสกุลนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ กรอก 2 ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษที่เหลือเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดเลือกให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์มือถืออีเมลนะครับ ก็บางคนแต่สำคัญเบอร์มือถือต้องใส่นะครับ อีเมลจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็พอคุณกรอกเสร็จจากนั้นให้กดเลื่อนลงมาครับ จะมีคำว่าช่องคำว่าลงทะเบียนตรงนี้ให้กดลงทะเบียนตรงนี้ครับ กดไปเลยนะครับ กดครับลงทะเบียนพอกดเสร็จจากนั้นเขาก็จะให้คุณตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้คุณตรวจสอบไป นะครับ ดูให้เสร็จจากนั้นนะครับ พอตรวจสอบเสร็จก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะที่ผมชี้ไป กดยืนยันไปครับ จากนั้นพอกดยืนยันเสร็จระบบก็จะพามาสู่หน้านี้ จะมี OTP นะครับ หรือว่า One Time Password รหัสที่ส่งครั้งเดียวเนี่ยส่งมาที่เบอร์มือถือคุณนะครับ คุณก็ ให้คุณกรอก ใส่เข้าไปนะครับ One Time Password ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ใส่ไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพอเขาส่งมาก็ส่งให้เสร็จ พอส่งมาเสร็จก็ใส่ไปในช่องนี้นะครับ ใส่ไป พอใส่เสร็จ ก็ให้กด ยืนยัน OTP พอกดยืนยัน OTP เรียบร้อย ระบบก็จะขึ้นแบบนี้นะครับว่าระบบได้รับการลงทะเบียนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรดรอ SMS เพื่อยืนยันการลงทะเบียนภายใน 3 วัน ถ้าคุณขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเป็นการบอกชัดเจนเลยนะครับ ว่าคุณเนี่ย ระบบเนี่ยเขาได้ทำการลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นหน้านี้ก็คือระบบทำการลงทะเบียนให้คุณสำเร็จแล้ว แต่ คุณจะได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ SMS ที่ส่งมานะครับ เพราะว่าการกรอกข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปตรวจสอบในระบบว่ากรอกข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า เลขบัตรประจำตัวประชาชนถูกไหมรหัสหลังบัตรประชาชนถูกไหมทุกอย่างที่ผมแนะนำให้คุณกรอกเนี่ยคุณกรอกได้ถูกต้องหรือเปล่า ถ้ากรอกถูกต้องแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ เขาจะมี SMS ส่งมาภายใน 3 วันนะครับ หลังจากอย่าลืมกดตกลงด้วยนะครับ กดตกลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ SMS เนี่ยจะส่งมาภายใน 3 วันที่เบอร์มือถือที่คุณให้ไว้กับทางโครงการคนละครึ่ง ตอนที่ผมบอกให้คุณกรอกจำได้ไหมใส่เบอร์นั้น เขาก็จะส่ง SMS มา หน้าตาของ SMS นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จนะครับโปรดใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเริ่มวันที่นะครับก็จะเขียนวันที่ 1 กันยายน 65 นะถึง 31 ตุลาคมนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่คือหน้าตาของ SMS นะครับจะขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จแบบนี้ถ้าคุณได้แบบนี้นะครับก็แสดงว่าเงินคุณเนี่ยได้ 800 บาทชัวร์ๆแน่นอนนะครับแต่เงินเนี่ยอย่างที่ผมบอกจะเข้าในวันที่ 1 กันยายน 65 นะพร้อมใช้สิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศเลยนั่นเองนะครับก็ตรงนี้ครับเพียงคุณทำตามนี้คุณก็จะได้เงิน 800 บาทชัวร์ๆนะครับในส่วนของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 นั่นเองนะครับมาทวนสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจอย่างชัดเจนนะครับแบบไวๆกัน สำหรับการลงทะเบียนนะครับโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็เป็นโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 รอบนี้ได้เงินนะครับ800 บาทนะครับทำยังไงให้ได้ชัวร์ ก็คืออันดับแรกนะครับก็วันที่ 19 สิงหาคมนะครับ 19 สิงหาคม 65 นี้นะครับ ให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับโดยวิธีการลงทะเบียนเข้าที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com นี่นะครับ พอเข้าไปเสร็จนะครับก็มาสู่หน้านี้ให้กดลงทะเบียนรับสิทธิ์จากนั้นพอลงทะเบียนรับสิทธิ์เสร็จก็จะมีแท็บเลื่อนมาให้กดสำหรับประชาชนจากนั้นก็จะมาหน้านี้นะครับให้อ่านรายละเอียดต่างๆนะครับเป็นหลักเกณฑ์และเงื่อนไขอ่านเสร็จเลื่อนลงมานะครับกดข้าพเจ้าได้อ่านแล้วก็กดยืนยัน จากนั้น ก็ให้ส่งรายละเอียดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลนะครับรหัสบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะแล้วก็รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ2ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษที่เหลือเป็นตัวเลขนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดใส่ให้ถูกต้อง พอใส่เสร็จทุกอย่างนะครับเลือกวันเดือนปีเกิดให้ถูกต้อง พอเลือกเสร็จจากนั้นนะครับก็ใส่เบอร์มือถือสำคัญที่สุดคือใส่เบอร์ให้ถูกต้องเพราะจะส่ง OTP มาแล้วก็จะได้รับ SMS นะครับ ใส่อีเมลหรือไม่ใส่ก็ได้ จากนั้นนะครับก็กดลงทะเบียนไป พอกรอกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเช็คให้ถูกต้องก่อนกดลงทะเบียนนะครับกดลงทะเบียนไป จากนั้นก็ให้ตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่าก็ตรวจสอบเสร็จก็กดยืนยัน จากนั้นก็ OTP ก็จะส่งมาที่เบอร์มือถือที่คุณให้ไว้จากโครงการคนละครึ่งนะครับก็ใส่ พอ OTP ส่งมาก็ใส่ OTP ให้เรียบร้อย พอใส่ OTP เสร็จกดยืนยัน OTP จากนั้นนะครับก็ระบบก็จะขึ้นอย่างนี้ครับว่าระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วนะครับรอ SMS ภายใน 3 วัน ให้กดอย่าลืมกดตกลงด้วยนะครับแล้วก็ SMS ภายใน 3 วัน SMS หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือลงทะเบียนสำเร็จโปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตังเริ่มวันที่ 1 กันยายน 65 นะครับถึง 31 ตุลาคม 65 ก็คือวันของโครงการที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดครับที่นำมาฝากกันสำหรับในคลิปนี้นะครับสำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่ง เฟสที่ 5สำหรับคน ใหม่นั่นเองนะครับถ้าคนเก่าเนี่ยกดยืนยันสิทธิ์เดี๋ยวผมจะใส่วิธีการไว้หลังวิดีโอนี้นะแต่ถ้าเกิดถ้าคุณอยากจะลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยใน อันนี้คือลงในเว็บไซต์ ถ้าลงในแอปเป๋าตังก็มีด้วย เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เอาไว้หลังวิดีโอนี้นะครับ ก็คุณก็ดูไปนะครับ แต่ผมจะมีอัปเดตให้ อย่างแน่นอนครับ ติดตามเอาไว้นะครับ ก็คือโครงการเนี่ย1กันยาถึง31ตุลาคม65ได้800 บาทต่อคนนะครับ 26.5 ล้านสิทธิ์สำหรับคนละครึ่งเฟส5ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ครับ สามารถ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับ คุณสามารถสอบถามผมใต้คอมเมนต์ล่างคลิปนี้ หรือว่ากดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม วันนี้ผมต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ